ลักษณะการใช้แม่พันธุ์ของที่ฟาร์มที่ศูนย์วิจัยนะคะ เราจะใช้แม่พันธุ์อายุใช้งานที่ประมาณ 1 ปี ทีนี้จริงๆแล้วการใช้ประโยชน์ของพันธุ์สัตว์อะสำหรับเป็ดไข่อะจริงๆเขาสามารถให้ผลผลิตถึง 2 ปี ในส่วนนี้ของศูนย์เองก็จะจำหน่ายพันธุ์สัตว์ในรูปแบบของสัตว์คัดออก ก็คือ เป็นแม่พันธุ์ที่ปลดที่อายุ 1 ปี ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีเกษตรกรบางกลุ่มที่เขาต้องการมีความต้องการแม่พันธุ์ปลดที่พร้อมให้ไข่พร้อมไข่เลยเขาก็จะไปซื้อแล้วก็ไปเลี้ยงต่อเขาก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของตั้งแต่ที่เลี้ยงลูกสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดถึงเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ประมาณ 6 สัปดาห์ ค่ะ ก็จะ save cost save ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป ก็เอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็เอาไปให้ไข่ได้อีก 1 ปี ก็จะมีในกลุ่มของเกษตรกรที่มาใช้บริการกับทางศูนย์วิจัยก็จะมี 2 ส่วนคือมาซื้อลูกเป็ดเล็ก แล้วก็เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์ให้ไข่เลย กับซื้อ แม่พันธุ์ที่ปลดแล้ว 1 ปี ก็เอาไปเลี้ยงต่อให้ผลผลิตต่อได้อีก 1 ปีค่ะ ในส่วนของแม่พันธุ์ปลดเนี่ยก็จะเป็นราคาตามท้องตลาด นะคะ ตกแล้วเฉลี่ยก็ประมาณ 60 40 ประมาณนี้แล้วแต่ช่วง ค่ะน้ำหนักเขาก็ตัวผู้ถ้าเขาโตเต็มที่ประมาณโลครึ่ง ตัวเมียก็โล3เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวดู guideline กัน